แนวคิดเกี่ยวกับอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมี ความต่างของอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีสามารถอธิบายได้โดยอาศัยทฤษฎีการชน ซึ่งมีพื้นฐานจากทฤษฎีจลน์ของแก๊ส เมื่ออนุภาคของสารตั้งต้นเคลื่อนที่มาชนกันแล้วเกิดปฏิกิริยาเคมี การชนนั้นต้องมีทิศทางที่เหมาะสมและอนุภาคที่ชนกันต้องมีพลังงานจลน์มากพอ เมื่อพิจารณาการชนกันของโมเลกุล เอ็น โอ กับ เอ็น โอ สาม การชนแบบขอน่าจะมีโอกาสการเกิดปฏิกิริยาเคมีได้ผลิตภัณฑ์ เอ็น โอ สอง มากกว่าแบบก เนื่องจากทิศทางการชนของโมเลกุลทั้งสองมีความเหมาะสม จากความรู้กับทฤษฎีจลน์ของแก๊สที่ได้ศึกษามาแล้วอธิบายว่า อนุภาคแก๊สแต่ละอนุภาคจะเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วไม่เท่ากันที่อุณหภูมิต่ำมีพลังงานจลน์เฉลี่ยต่ำ ส่วนอุณหภูมิสูงที่มีพลังงานจลน์เฉลี่ยสูง หากคุณภาพแก๊สที่ชนกันในทิศทางที่เหมาะสม มีพลังงานจลน์ที่สูง พอการชนอาจทำให้เกิดการสลายพันธะในสารตั้งต้น แล้วสร้างพันธะใหม่เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ได้ ซึ่งค่าพลังงานที่น้อยที่สุด ที่จะทำให้การชนกันและเกิดปฏิกิริยาเคมี เรียกว่าพลังงานก่อกัมมันต์ พลังงานก่อกัมมันต์คือพลังงานน้อยที่สุด จะทำให้เกิดการชนกันเรียกว่าพลังงานก่อกัมมันต์ ปฏิกิริยาเคมีที่มีพลังงานก่อกัมมันต์สูงจะเกิดได้ยากหรือช้ากว่าปฏิกิริยาเคมีที่มีพลังงานก่อกัมมันต์ต่ำ เปรียบเทียบได้กับการเดินทางข้ามภูเขาดังรูปหน้าถัดไปครับผม ถ้าเปรียบเทียบจำนวนคนเป็นจำนวนอนุภาคและความสูงของภูเขาเป็นค่าพลังงานก่อกัมมันต์ของปฏิกิริยาเคมี อธิบายได้ว่าในปฏิกิริยาเคมีที่เกิดช้ามากเพราะมีค่าพลังงานก่อกัมมันต์สูง ในทางตรงข้ามถ้าปฏิกิริยาเคมีมีพลังงานก่อกัมมันต์ต่ำ ปฏิกิริยาเคมีนั้นจะก็จะเกิดขึ้นได้เร็ว นอกจากพลังงานจลน์ที่เกิดขึ้นจากการเคลื่อนที่แล้ว เมื่ออนุภาคของสารตั้งต้นชนกันพลังงานจลน์บางส่วนจะถูกเปลี่ยนไปเป็นพลังงานศักย์ ทำให้พลังงานศักย์รวมของสารเพิ่มขึ้นการเปลี่ยนแปลงพลังงานศักย์ระหว่างการดำเนินการไปของปฏิกิริยาดังรูป แสดงให้เห็นว่าขณะอนุภาคของสารเคลื่อนที่เข้าใกล้กันพลังงานศักย์ของอนุภาคจะเพิ่มขึ้นจนถึงจุดสูงสุดของเส้นกราฟที่เรียกว่าสถานะ transition ซึ่งเป็นสถานะที่อนุภาคชนกันแล้วมีการจัดเรียงตัวอย่างเหมาะสมและมีพลังงานศักย์มากพอที่จะสามารถเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ได้ โดยผลต่างระหว่างพลังงานศักย์ที่สถานะ transition และสถานะเริ่มต้นก่อนการชน ใช้ในการอธิบายอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีตามทฤษฎีสถานะ transition หากสารตั้งต้นมีพลังงานเท่ากับ อี หนึ่ง สถานะ transition จะมีพลังงานเท่ากับ อี สอง และผลิตภัณฑ์ที่มีพลังงานเท่ากับ อี สาม โดยจากแผนภาพพลังงานก่อกัมมันต์ อี เอ คือผลต่างระหว่าง อี สอง กับ อี หนึ่ง และพลังงานของปฏิกิริยา เดลต้า อี คือผลต่างระหว่างพลังงาน อี สาม กับ อี หนึ่ง และจากแผนภาพสามารถบอกได้ว่าปฏิกิริยาเกิดได้เร็วหรือช้า โดยพิจารณาจากพลังงานก่อกัมมันต์ของปฏิกิริยา นอกจากนี้ยังสามารถบอกได้ว่าปฏิกิริยาเคมีนั้นดูดหรือคายพลังงาน ถ้า อี สอง น้อยกว่า อี หนึ่ง จะเป็นปฏิกิริยาคายความร้อน ในทางกลับกันถ้า อี สอง มากกว่า อี หนึ่ง จะเป็นปฏิกิริยาดูดพลังงาน อัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของสารตั้งต้นบางชนิดแต่ไม่ครบทุกชนิด และมีบางปฏิกิริยาที่อัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีไม่ขึ้นกับความเข้มข้นของสารตั้งต้นเลย เช่นการกำจัดแอลกอฮอล์ออกจากกระแสเลือด เมื่ออุณหภูมิเพิ่มขึ้น อนุภาคสารตั้งต้นจะมีพลังงานจลน์เฉลี่ยเพิ่มขึ้น ทำให้การกระจายของจำนวนอนุภาคที่มีพลังงานจลน์ต่างๆเปลี่ยนไปดังรูป สารที่เติมลงไปแล้วทำให้ปฏิกิริยาเกิดเร็วขึ้น เรียกว่าตัวเร่งปฏิกิริยาเคมี มีผลให้พลังงานก่อกัมมันต์ของปฏิกิริยาเคมีต่ำลง โดยตัวเร่งปฏิกิริยามีประโยชน์มากทั้งในชีวิตประจำวันและในอุตสาหกรรม เช่น การย่อยอาหารในร่างกายใช้เอนไซม์หลายชนิดเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา การผลิตไนเทียมจากน้ำมันพืชใช้นิกเกิลเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา นอกจากตัวเร่งปฏิกิริยายังมีสารบางชนิดเติมลงไปในปริมาณเล็กน้อย เรียกว่าตัวหน่วงปฏิกิริยา ซึ่งเอาไว้เพิ่มการถนอมอาหาร นอกจากนั้นแล้วธรรมชาติของสารยังส่งผลให้สารแต่ละชนิดมีอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีที่แตกต่างกัน เช่น การเผาไหม้ของถ่านและเพชร ซึ่งเป็นคาร์บอนที่มีอัญรูปแตกต่างกัน